นี่เราอยู่กันที่
อ่างเก็บน้ำห้วยปือ
อ่างเก็บน้ำห้วยปือ เย้
วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าข้อมูลต่างๆภายในอ่างเก็บน้ำห้วยปรือมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย
ที่นี่ก่อสร้างเมื่อไหร่ ไปดูกัน
อ่างเก็บน้ำห้วยปรือตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีผิวพื้นน้ำกว้างขวาง ที่สำคัญมีน้ำตลอดทั้งปีด้วย และมีถนนดินบริเวณรอบๆอ่าง เลยทำให้สถานที่นี้มีความสวยงามมากๆ ให้ความรู้สึกของบรรยากาศธรรมชาติ รวมถึงถูกสนับสนุนให้มีการพัฒนาสำหรับใช้เป็นศูนย์กีฬาทางน้ำของจังหวัด เนื่องจากบรรยากาศโดยรอบนั้นสามารถเล่นเรือกรรเชียง เรือแคนู เรือใบและวินด์เซิร์ฟได้ในบางฤดูกาล อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สร้างเสร็จปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ ส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝน สองพัน ไร่ ส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในฤดูแล้ง หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ส่งน้ำให้การประปานครนายก สองล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ราคาค่าก่อสร้างเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสองล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ระดับของพื้นที่โครงการ เป็นพื้นที่ระดับสี่ จำนวน สองพัน ไร่
ที่นี่มีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรไปดูกัน
การจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ จึงมุ่งเน้นไปที่การใช้ทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน รวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการที่ดี
เก็บน้ำห้วยปรือนอกจากจะใช้กักเก็บน้ำแล้ว ยังสามารถให้นักท่องเที่ยวเข้ามารับ ชมวิวทิวทัศน์ของที่นี่ได้อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
บ๊ายบาย